สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ
สวัสดีครั
สวัสดีสาธิตตายตามเช่นเคย
บ
นี่ครับ
เจ้าครับ
ลองกล่องไหมครับพี่น้องครับโกโปรนะครับนี่ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันกิน
กู ต้มไก่
ต้มไก่ใส่ซาไหม
ต้ม ไม่ไม่ได้เสียตา
ไม่ใส่ซา
ตาไม่มี
ซาไม่มีนะครับซาไม่มีนะครับ ซาไม่มีโอ้มาตรฐานนะกำลังเฮครับพี่น้องครับสื่อโกโปรสิบมา ทดสอบทดสอบทดสอบภาพครับนี่
ดื้อดื้อมาก ออกออกออกมาในว่าอะไรวะ
ออกไว้เลยเวทเช็ดเกือบช่องหมื่นสาธิต เอาไปถ่ายคลิปตกปลา <laughs> เออมาทานครับ มา
เออ
ต้มไก่กับซุกเลยครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเออ นี่ครับต้มไก่ครับนี่ นี่โอ้ยนี่นะครับ
อืม
เดือดเดือดจ้าทิตมากเลือด
เดี๋ยว
โอ้ แน่นอนเหรอ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟพุทธกาฬสินธุ์ไปไหน
ห้องน้ำ
เอาหน้าหน้าจอมันดับเลยพี่โจ
หมด หมดกระดิน
มันดับเองใช่ไหม
มันดับเองครับเละผมดูข้างหลังลูก
อ่าไม่ไม่เห็นไม่เป็นไรครับต้องแตะหน้าจอใช่ไหม
ใช่แต่
อ๋อต้องแตะหน้าจอ โอ้แต่ตัวเปลี่ยนครับของใหม่
มัน record อยู่นี่มันแดง
เออได้คอร์ดอยู่นะครับนี่มันดับเองมันดับเองสาธิตให้ถึงเวลากินข้าวแล้วครับพี่น้องครับเราจะทำการกินต้มไก่บ้านนะครับแล้วในกบในไก่บ้านมาตัวหนึ่ง เอออาวุธกระจินครับก็ห้องน้ำอยู่นะครับเนาะอ่ะ ไปไปตักก่อน เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวขาเลยพี่น้อง ไก่บ้านสดๆเป็นเปลี่ยนครับไม่ได้ไก่บ้านตลาดเด้ แหมบุตรกระสินหั่นตับ นี่ครับต้มเส้มะขามดิบครับพี่น้องครับ สมแป๊ะไตแล้วมันที่บังเลยแล้วเอาก่อน ตับขามออกก่อน ไก่บานๆแล้วครับนี่ มะขามจริงมันครับสม
ผม
โอ้ไข่หลังสาธิต
ผมมามันอายกินแล้ว
ว้าทาอยู่ต้มทิ้งไว้ มาเป้าเป้านี่นี่นี่
ผม อาหมัง โอ้
นี่ครับไข่หลังไอ้สาธิต ไป เอาวันนี้ลวกเลยขัดลวกดินกินบ่แซ่บเลยครับว่า อืมรส
ข้าเกินเนี่ย
ภาคมันนะลิ้นโพ่งครับกินบ่แซ่บข้าได้ลวกดินนะ อ่า สุดยอด เธอจะมาฮีนะฮะจะไปกินดี สมอยู่บ่ พอดีเนาะ สมโพธิ บ่ สมโพธิบ่เดี๋ยว ข้ามเศร้าหน่อย แซ่บพวกเรา
แดกเบื่อ
อ่ะ
แต่ว่ามันหิว
ไปเดี๋ยวตักกัน อ่ะ เดี๋ยวได้แล้วครับพี่น้องครับนี
มาเมื่อกินข้าววันนี้
่ เจียวนะครับเนาะนี่
บุตรบุตรเรียน
เขา อืม มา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  กินเขากินเขา
มาแม่งเนาะ
เอาเปรี้ยวท่ามาเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวโอ้
จวดจวดครับพี่น้องครับจวดจวด เบ็ดโลกใหม่เนาะ นี่ครับ
ยมมือ ยมดื้อมาคนเดียวอีกเลย
อืม สมดีครับพี่น้องครับสมดีครับ สมแพ้ตาย สมแพ้ตายครับพี่น้องครับ จวด
น่ะกินหมกกบกินเนาะอันนี้ตอนนี้กบที่ตัวตัวนี้
อืม
โอเค
แต่เขาเสาตัง ถึกลักตังผมลักแหบไปเลย อ่าไหม
แล้วคนเดียววะ
ลักขอนแหบ
ครับขอ ขอเนี้ยพอด
เขาเก่าผมเอาลงใส่นะติด
นั่นบ่ เหนียว
ยี่ไอ้บุดมันยี่ยี่ไปนะพี่ ผมไม่คิดว่ามันจะเหนียวมัน
อืม
อ้าวสุดยอด
สุดยอดครับ เจ้าเจ้าพี่ดิบ นี่ อืม ข้าวเหนียว
ผมเคยแบบมันสุดยอดเลย
กลางมันครับไก่กำลังมัน อืม
ไม่ได้ขอเว้นมานะ ลงไปหรอกคนหลายบท
อืม
อย่างโควิด
ลูกพี่เรื่องยังไงไปกันนะ เดี๋ยวเราไปไป
อืม อันนี้เด้อ อืม อ๋อทำผม
จำแก้ว เขาเข้ายังไงครับ
อืมยิ้มไว้เนาะ ทั้งจวด
ยืน
ยึดนี่
อืม
แน่นอนแน่นอน ข้าวเหนียวพดครับ อืม โอ้ วันนี้เสียบเลย
นุ่นนุ่น
สุดยอดเลยครับเนี่ย อืมไตมัน มา อืม
เล่นไม่ได้
นี่มา น้ำน้ำบ่นี่ครับปั่นเขา
เล่นเขาเล่น
ไปเรื่องกินเขาครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย แก้วแสบเลยไปปูตำบ่
อืม เกลือพริกดิบ ที่เด็ดเลย
เมื่อคืนนี้มาดี
อืม
ไปนอนห้องมามันที่ปันเลย
อันนี้บ่
ว่าปันเลย
อืมที่เด็ด ไก่บ้านไม่ไหม แต่หอมเนาะ ไก่กำลังมัน ผมเคยมาข้ามดิบ สมปลอย สมปลอยไปไว้สมปลอย ส้มพอดีพอดี ไอเลือด แบบรถไปเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งได้อยู่ดิพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ร้อยเหลือแปดสิบหก
อืมมันจะบอกเวลาอยู่ใช่ไหม
บอกแบต ทดสอบกล้องไหมครับโกโปรครับ โกโปรสิบครับ เอาไปไทยรุ่นน้ำรุ่ยทา เดี๋ยว แสบๆครับมาเลยครับเด้อต้มไก่บ้านครับ ไก่บ้านต้มไก่บ้าน มันกระเทียน
โวต
มาเถื่อน
ไปทำปกไปตั้งชื่อเอาเองเด้อผมส่งให้พี่จ่อยแล้ว
อืม
กูกินแมนเบิดก่อนเลย
อืม
อย่างนี้บ้างมันอ่ะ
มามามา มาใช่หรอ
อาจจะบ้านจะหนีครับผม
แม่นบ่
ครับผม
เอ้ย
เลยบ่เขาจะ
เอา มาเรียงมึงหรอก
ต้มไก่ จนเนี่ยไก่บ้าน
อืม
ไม่ดักมาแต่หน้าจะไก่ไว้แล้วมากินเขาเนาะ ขวานทุบเอาตัว อืม
ไม่ พี่โจกินได้ค่ำหน่อย
อืม
ต้มไก่
คำละห้าร้อย
ค่ำละห้าร้อย
อืม ฮะโอ้เสียบครับพี่น้องทั้งเสียบทั้งหอน เขาทาเลย
เออน่า
ทดสอบไอ้นี่อ่า
เดี๋ยวตั้งหน้ามาแล้วไม่รู้
อืม
มันเกี่ยวมาก
อ่ะสวัสดีวุฒิกาฬสินธุ์ อืม
โอ้ได้เสืองานครับ
โอ้รักกันใช้มากสิ
บ่แล้วครับ
อืม
แล้วตั้งใจตัวนี้
โอ้รักกันใช้มากตอนนี้ก็ใส่ เพื่อนซัก
มันระดัก
โอ้
แก้ว
กินข้าวครับพี่น้องครับ
นี่ครับเขาเดี๋ยวตักต้มมาก่อน อืม
ข้าวเหนียวกับเหนียวอีดีครับผม
อืม เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เอา ครับนี่นะครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนอ่า สวัสดีที่พี่รัฐกินเขากันครับพี่น้องครับโอ้หอดโอ้กล่องอะไรครับง่ายมาครับชัดเจนบ่ทั้งบน
แก้วแก้วครับ
เขียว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  <laughs> ฮะเจ็บกินสวัสดีครับผมสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
มันนี่ครับ
สวัสดีเบิร์กกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ โอ้งามมากกล่อง
งามงามงาม